ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Bridge Constructor Portal ก็เป็นเกมให้เราสร้างสะพานอะไรครับผมมา แต่มันน่าจะมีแบบ Portal เข้ามายุ่งเกี่ยวนะครับผมเราไปเล่นกันเลยดีกว่าไป โอเค อันดับแรกเราก็ต้องเอาของที่ไม่ได้ใช้ออกไปก่อนคืออันนี้เหรอ Remove ยังไงเอากด2ครั้ง Double click Remove
Excellent.
เราลองแบบเบเบไปก่อนแล้วกันนะเบเบไปก่อน ยังไงต่อสิอ๋ออันนี้คือแล้วเราก็ต่อถนน ไปอ๋อ
Very good. Let a test vehicle run over your bridge to test it.
อันนี้คือโครงใช่ไหม ทำไมเสียงคนพูดมันดังจังวะ <chuckles> แล้วเราก็ test รถอ๋อเรายังจินตนาการตกแต่งไม่ได้นะครับตอนนี้เราทำตาม tutorial ไปก่อนนะเฮ้ยนี่ไงผ่านแต่ฉลุยเลย easy โอ้โห next level เลยมันขยับอย่างนี้ได้อ๋อขยับให้แบบตกแต่ง เรื่องราว
Very good.
อ๋อแล้วก็มีแรมโอ้โหเกมโคตรส่งเสริม <chuckles> โคตรส่งเสริมจินตนาการเกมดีครับเกมนี้ทุกคนบอกเลยว่า <chuckles> เหินเวหาไป test นี่คือการ test เป็นยังไงบ้างมาแล้วสามเกลอจังหวะนี้ฮะโว้วโอ้โหเป๊ะเกินก็มัน tutorial เนาะหมดซ้อมไหมเนี่ยอยากเอาจริงแล้วหมดฝึกยังอ่ะนี่ไงมี portal แล้วปะเนี่ยมาเราก็ตาม tutorial ไปก่อนตอนนี้เราก็ tutorial ไปก่อน
Very good.
เดี๋ยวเราก็ต้องมีแบบสาย cable tie ติดเอาไว้
Perfect.
มาเราก็สร้างต่อให้เสร็จเพื่อไปสู่จินตนาการนะครับผม <chuckles> มาเราเพราะห้องต่อไปนี่คือเอาจริงแหละนี่แหละไป <chuckles> เดี๋ยวยังไม่ทันได้ไปไหนเดี๋ยวก่อนต่อไงวะเนี่ยได้แหละโอ้เป๊ะแว้นๆเลยได้ไหมขอแบบแว้นๆเลยโอ้ยมียุกยึกนิดหน่อยนิดหน่อยมา <chuckles> โอ้ประตูโคตรเยอะเดี๋ยวมันมีห้องแบบเลเซอร์ด้วยไปสีมือคือตุยเย่เลยไหมเนี่ยเราต้องเข้าสีแดงใช่ไหมเราไปไงวะนี่เลยแล้วก็แบบมีการเทคโอเวอร์ขึ้นมานี่แค่นี้น่าจะพอแล้วแค่นี้มีการเทคโอเวอร์ขึ้นมาแล้วก็สร้างแค่นี้แหละเราต้องมีแบบเคเบิลสักหน่อยเพื่อไม่ให้มันร่วงลงมาครับโอเคเนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วมันก็แบบคือแบบในหัวผมก็คือมันวิ่งมานี่ใช่ไหมแล้วฟู่เข้านี่ฮะและด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกมันจะ <chuckles> ลงมาเอ้ยเราควรทำไอ้นี่ไว้สักนิดนึงเป็นทางลับเอาไว้ครับนี่นิดนึงแล้วก็เอาเชือกแขวนไว้แล้วมันก็แบบฟุบมานี่แล้วเราก็สร้างสะพานเนี่ยแล้วมันก็จะแบบลงมาตามแรงโน้มถ่วงของโลกแล้วก็ฟุบปุ๊บปุ้มโอ้โหเรียบร้อยดูเลยคือแบบว่าแบบเนี่ยเป็นไง ไป นี่แหละมาแน่บอกเลยครั้งนี้คือยังไงก็มาว่ะทุกคนนี่เป็นไงมาแล้ว โอ้โหตามแผนภาพ ติดรถไม่แรงเลย เราก็ต่อมาเหมือนเดิมเฮ้ยเราทำรับมาดีกว่านี่เอามาเป็นรับมาเนี่ยอันเนี้ยชัวร์ ชัวร์ป้าบเลยจริง อันนี้ยังไงก็ได้คุณผมให้เลย 100% นะ เนี่ยได้ตายห่ากันหมด <laughs> ได้ตายห่ากันหมดเลยแหละองศามันอาจจะแบบมันต้องมาอย่างนี้นี่อย่างนี้อย่างนี้องศาต้องประมาณนี้ ใช่ แล้วก็ทำตัวรับไว้นิดนึงเป็นตัวรับเอาไว้ อันเนี้ย จะได้ไหม <laughs> กี่รอบแล้วเนี่ย ไป นี่มาแล้วฟุบโอ้โห เป๊ะ โอ้โห สมแล้วจะเป็นวิศวกรมา18ปีโอ้โหชิวๆเลยอันนี้มาเป็นสายครับ โอ้โหรัวๆเป็นไง เรียบร้อย excellent มีประตูต้องมาเปิดด้วยโอ้แต่อย่างน้อยก็ดูมีที่ยึดมีจินตนาการให้เติมแต่งได้อยู่โอเคถือว่าได้อันนี้เดี๋ยวต้องไปไหนก่อนนะต้องลงมานี่ก่อนใช่ไหมแล้วก็ลงมาได้เลยไม่น่าจะต้องทำถนนโอเค น่าจะได้น่าจะอย่างนี้ได้อยู่ แล้วเราก็ยึดเชือกเอาไว้ ยึดเอาไว้ ลองเทสเลยลองเทสเลยดีกว่า หัวโขกไป วุ๊บนี่ไง หัวโขกร่วงไป2ครับ <laughs> อันนี้เป็นไงหัวไม่น่าโขก ไม่โขกและอันนี้ก็ไม่โขก โอ้โหอย่างเอาอะเราทำเป็นทางลับเอาไว้แล้วกันนะทำเป็นทางลับทางลับเป็นทางลับเอาไว้ แล้วก็ต่อมา แล้วก็ต้องรีบหนีนะครับระวังต่อยอะไรอะไป อันนี้คือชิวแน่มาแล้วครับ3คนนี้3เกอเข้ามาแล้วและไม่สามารถหัวโขกได้ เรียบร้อยเปิดประตูวึ่ม เข้ามาชิวๆวันนี้เลี้ยวเข้าไป มาปุ๊บ ซึมอุ้ย เดี๋ยวไปไงวะเนี่ย <laughs> อันนี้ก็คือแบบ มันต้องเข้าตรงนู้นแล้วลงตรงนี้แล้วแบบห้ามให้ถนนมัน ติดกันเหรออ๋ออาจจะต้องมีการแบบแรมนิดนึงมีแรมนิดนึง อันนี้ก็รับมา น่าจะไหว แล้วก็ลงมานี่แล้วก็ขึ้นนู่นเลยเสร็จสิ้นเลยง่ายๆเลย นี่มาปุ๊บลอยเข้าไปเฮ้อชนเข้าให้พังเจ๊งเจ๊งหมด อันนี้แหละ ไป โอ้โห งั้นเอานี้ออกเอานี้ออกน่าจะได้ ไปครั้งนี้แหละ ชัวร์ ชัวร์จริง อึ๊บ ไปแล้วก็ลงมา วุบเหาะขึ้นมา ห่อขึ้นมาไม่ถึง อาจจะต้องมีแบบมีรับนิดนึง น่าจะอยู่แล้วไหม น่าจะอยู่แล้วปะมาแล้วครับรอจังหวะนี้เหินขึ้นมาแล้วก็เอ้ยโอ้โหรับกันพอดีครับ เป็นการคำนวณที่มีความชาญฉลาดอย่างมาก <laughs> ก็มาเลย5คัน5คัน มาแล้วคันแรกครับ3เกลอมาแล้วรอดได้1มาแล้วล่วงมาไม่ชนกันครับไม่เกิดการ ชนกันเกิดขึ้นโอเค2คัน เดี๋ยวเฮ้ยตรงนี้มันมีการ จราจรติดขัดนิดหน่อยเริ่มแดงขึ้นมารีบไปรีบไปรีบไปเร็วรีบไป <laughs> รอดแล้วเรียบร้อย จีเนียสเกมอะไรอะครับผม เล่นโคตรยากเลยไอ้ปุ่มนี้คืออะไรนะเดี๋ยวก่อน ไอ้ <laughs> ปุ่มนี้คือปุ่มอะไรวะเนี่ย และ จะไปกดยังไงอะ อันนี้ น่าจะผ่าน ฮึบมาแล้วแล้วไงต่อ ปุ่มนี้กดเพื่อเอาให้สวิตช์ไปถึงแล้วก็บึ๊บ เพื่อเปิด แล้วไปยังไงต่อทางนั้นอะอ๋อ อ๋อ อ๋ออย่างนี้ไง แล้วก็บึ๊ดขึ้นมาไงบึ๊ดจ้ำบึ๊ดจ้ำบึ๊ดจ้ำบึ๊ดขึ้นมา ไปนี่แหละ คือใช่ นี่ก็มาปุ๊บแล้วก็แบบลอยเข้าไปรอดพ้น นี่มาครับ กดเปิดประตูขึ้นมา แล้วก็บึ๊ดขึ้นมา โอ้โห จีเนียส เราเกิดตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนเกิดข้างบน <laughs> ลงมาแล้วก็ ต้องขึ้นมาตรงนี้เพื่อเปิดบึ๊บแล้วก็เข้าไปทางนี้โอเคเราโละทิ้งก่อนมันจะมีของเก่ามาไว้ทำไมให้วะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ เราเข้าประตูนี้มาเพื่อขึ้นนี้แต่เราจะเปิดสวิตช์ยังไงแต่ผมว่าเราอาจจะต้องอย่างนี้ป่ะโค้งๆเป็นทางให้อ่ะ แล้วเราก็ต่อมา ใช่ไหม <laughs> เป็นโค้งลับใช่น่าจะต้องโค้งลับเพื่อให้มันกิ้งมานี่โอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็มาต่อเป็นทางขึ้นมาครับผมน่าจะพออันนี้พอไหม <laughs> พอวะแค่เนี้ยเราก็ต่อมา น่าจะได้ไปลุย เสร็จสิ้นแน่นอนภารกิจนี้ คือแบบมาลอยขึ้นมาแล้ว เปิดขึ้นมาประตูแล้วก็กิ้งลงมาครับจังหวะนี้ เป็นยังไง โอ้โหนิ่มๆเข้าไปแล้ว1ก้อนโอ้โห น่าจะชิว ใช้ตังค์ไปเยอะมาก <laughs> ใช้ตังค์ไปเยอะมากเลยอันนี้ใช้ตังค์ไปกับไอ้โครงพวกนี้เนี่ย โครงมันต้องเชื่อมกันเยอะมากเลยครับไม่งั้นมันไม่อยู่เริ่มแดงแล้วเนี่ยทำไปเล่นไป โอเคพ้นมาแล้วครับ1คัน2คัน3คันแล้วก็5คันโอ้เรียบร้อย เสร็จสิ้น เฮ้ยอะไรอ่ะ เราอันนี้คือเพิ่ง tutorial เสร็จเหรอหรืออะไรใครเขามาทำอะไรแถวโต๊ะทำงานเราเนี่ยต่อสายคอมเหรอ เชื่อมการเชื่อมคอมพิวเตอร์ เฮ้ยเป่าเค้ก happy birthday เหรอเอาว่าผ่านการทดสอบ <laughs> ไอห้องเมื่อกี้คือ test หมดเลยเหรอ โอ้โหแล้วคือ กี่กระบอกก่อนคือมันเล็งมาทางนี้อ่ะเราต้องไปตรงนู้นแล้วก็นี่มาเหินมาเลย แล้วก็ต่อโครงเหล็กมาก่อน มาเป็นโครง แข็งแรงดีมากสุดยอดเลยน่าจะไหวอยู่ไหวไหม วุ้น นิดนึงงั้นเราก็ต้องเปลี่ยนเป็น2แบบเป็น2จึงได้ไหม เฮ้ยเหมือนแข็งแรงเหมือนแข็งแรงอยู่ น่าจะไหว พุ่งมาเหินขึ้นไป รอดชิวๆครับ แต่เนี้ยไม่รอดแล้ว <laughs> พัง ยับเยิน อาจจะต้องต่อนี้อีก1ชิ้น นี่ก็เชื่อมมาน่าจะได้แล้วไหวอันนี้ไหว นี่ไหวอยู่โอ้โหดูแต่ต่อเป็นแบบ โคตรใยแมงมุม เราก็ต้องมาทำเหินขึ้นนี่นี่ต้องเหินแบบ ถึงไหมเนี่ย ลองดูไม่รู้ถึงหรือเปล่า เข้ามาแล้วก็ โอ้ มันชันไปมันชันไปเราอาจจะต้องแบบ บูทมาแต่ไกลเลยผมว่าอันเนี้ยได้จริงผมว่านี้ได้ว่ะผมว่าฝั่งนี้เราอาจจะแบบข้ามอันนี้ได้เพราะฝั่งนี้มันแบบ มีจังหวะทำความเร็วมากกว่านะครับผม ฉะนั้นอันนี้ต้องชันกว่านี่ไงมา อันนี้ชนไป
Critical
Error.
critical.
Error.
เรียบร้อยร่วงไปแล้ว เราเข้ามาแล้วเราก็อันนี้มันแบบมีจังหวะทางให้แบบชาร์จความเร็วมาเยอะมากแล้วก็ค่อยแบบเทคขึ้นไปข้างบน ไหวแน่จริง ต่อมันเยอะๆนี่แหละ <laughs> ต่อไปเถอะครับ <laughs> ต่อไปเถอะ เป็นไงอยู่ไหมเหมือนจะอยู่ผมว่าครั้งเนี้ย 100% ให้เลยจริงยังไงก็มา ไม่มีการติดกันเกิดขึ้นนี่ผ่านไปแล้วแล้วก็ไปเลาะหุ่น
Functioning.
เรียบร้อย นี่ระเบิดรุนแรงอย่างนี้ครับเทคมาแล้วความเร็วอย่างรวดเร็วฮะ บื้อขึ้นมาแล้วก็ข้ามขึ้นไปโอ้โห เสร็จโอ้อันนี้ชิลมาก6คันน่าจะไหวแบบชิลๆเลย เริ่มที่ area แรกนะครับผมก่อนเข้า portal ข้ามมาแล้วโอ้แบบ ไม่มีปัญหาเลยครับตรงนี้นี่ก็ลอยมาไม่มีอุปสรรคอะไรครับชน
Critical error.
Functioning.
เออ อ๋อนึก <laughs> ว่าคนมีโดนระเบิดตายเสียงระเบิดโคตรดังเลย แล้วจังหวะนี้ยังไงโอ้โหแล้วก็ลอยข้ามไป เรียบร้อยก็เสร็จแล้ว ก็เสร็จแล้ว โอ้โห6คัน สบายมากอันนี้ ชิล โอเคงั้นก็เราก็แบบพอหอมปากหอมคอแล้วกันนะสำหรับเกมนี้ก็เอามาเล่นแบบเพลินๆนะครับผมโอเคไหมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม